สวัสดีนะครับตอนนี้เราจะเสกเหรียญตัวนี้นะครับเอาเหรียญนี่นะครับเสกเข้าไปในกระป๋อง้ในขวดนะครับในขวดเสกเหรียญเข้าขวดนะครับเวลาเสกก็คือเอาเหรียญว่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มือตบต้องตบแรงๆนะครับนเหรียญมันก็จะเข้าไปในกระป๋องแลในขวดขอเฉลยเลยนะครับขอเฉลยเลยขวดตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กนะครับ ทำตึงติดเัาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตัวเหรียญตัวนี้มันก็จะไป,ปติดที่แม่เหล็กแล้วก็ในในมือของคุณก็จะมีแม่เหล็กอาจจะเป็นแหวนแม่เหล็กแต่แหวนแม่เหล็กมันจะแพงแต่อันนี้ครูใช้วิธีอาจารย์มศักดิ์ใช้วิธีลักษณะว่าเอาเอาเอาแม่เหล็กแล้วก็พันด้วยเทปใสนะครับเทป э ใสจะพันแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องมาเห็นตรงนี้ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับเสร็จแ,แล้วก็เอาเอาเอา,เอาเหรียญน,นะครับวางไวง้ที่ของฝากเลย แล้วก็จะถ่ายคลิประวังมุมมุมมุมกล้องที่เขาจะเห็นอย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็นไม่ไม่เห็นเหรียญแหละนะครับไม่เห็นเหรียญแล้วคุณก็วางนะครับแต่แล้วคุณก็ตบนะครับเราจะเข้าไปเวลาตบเสร็จปุ๊บเนี่ยเหรียญมันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ตีออกแล้วก็จะมีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังกระเป่านะครับหรือบางทีคุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเล่นแบบนี้ก็คือเอาเอาเอาเหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ยให้มันมาติดอยู่อยู่ตรงแหวนนะครับให้มันอยู่ตรงตรงแหวนนะครับเหรียญมาอยู่ที่แหวนะครับแต่แล้วเราจะเสกใช่ไหมครับ คุณก็ดึงนิ A ้วนิ so ้วชี้ออกมาดน่งเดี๋ยวมันก็จะลุ่งตกมาเห็นไหมครับเองนะฮะดึงออกมามันก็เท่านั้นแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับไอไอไอตัวแม่เหล็กพวกนี้นะครับก็ไม่แพงนะครับก็สิบยี่สิบบาทนะครับตัวตัวแม่เหล็กแม่เหล็กที่จะมาแต่ต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับมันก็จะมีเป็นแถวแถวถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อที่ตามสั่งแล้วครับเม็ดก็ยี่สิบาทนะครับยี่สิบบาทถ้าแรงแรงหน่อยก็สี่สิบบาทนะครับก็แล้วแต่นะครับใครสนใจนะครับ ก็มาได้นะครับอาจารย์สมศักดิ์นะครับอ่าพวกนี้นะครับเป็นเป็นมายาคนนะครับเล็กๆกน้อยๆไปเล่นให้ลูกดูไปเล่ให้คุณพ่อดูก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ